รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการมุมโปรด
ใครอ่ะ
เอ้า ก็มุมโปรดไงรายการนี้ค่ะ
เฮ้ยพิธีกรฉันไม่ใช่คนนี้นี่
อาจารย์ ดูดีๆปกติเป็นโบวี่ใช่ไหม
แค่ ใช่
ใช่ แต่ไม่ใช่โบวี่วันนี้ เป็นจิ๊บปกมา
เธอไปทำหน้าที่ไหนมา
ไม่ใช่ ไม่ได้ทำหน้าบังเอิญว่าวันนี้เนี่ยวันที่ถ่ายรายการเนี่ย
ค่ะ
โบวี่เขาป่วยกระทันหัน ไม่สามารถมาได้ วันนี้จิ๊บปกนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวคุณผู้ชมทุกคนเลยว่าจิ๊บปกมาแทนและแทนตลอดไป
อ๋อ วันนี้เธอต้องบอกเลยว่าเรามาทำไมที่ไหนอย่างไรเนี่ยเธอ
ค่ะ คืออย่างนี้เนื่องจากว่ามาแทนโบวี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะจัดแขกรับเชิญพีคๆมาให้
ค่ะ เฮ้ย ยังไง
อ๋อบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยนะเขาเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ อันดับหนึ่ง
ของประเทศไทย
ของประเทศไทยด้วย
ใช่ จับไมค์ถือไมค์เก่งมาก
จับไมค์
เป็นผู้ชายด้วย
เป็นผู้ชาย
ใช่ แล้วบอกเลยว่าเขามีฝีปากที่เฉียบขาดเฉียบคม
ฝีปากที่เฉียบขาดศีรษะเป็นหนึ่งอ้อ
เดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะลึกเข้าไปอีกงานพิธีกร
รู้เลยว่าเป็นใครค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่พีเคของเรานี่เอ
ใครคะ ไอ้เยี่ยมมากเลย
ง
ใช่วันนี้น้องจัดพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทย คือปกติเราจะเห็นพี่พีเคเนี่ย
ค่ะ
เขานั่งสัมภาษณ์คนอื่นเขา
ใช่
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่พีเคแทน
เราได้รับเกือกเลยนะ
เกียร
โอเคค่ะ
ติดีกว่า เออ ใช่ แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ระแวกบ้านเขา
ค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่านี่อยู่ในกรุงเทพนะคะ ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดแต่บรรยากาศร่มรื่นมาก
แล้วบ้านแต่ละหลังไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปเจาะลึกพี่พีเคกันค่ะ
ดีค่ะ
ซึ่งน้องนัดเขาไว้แล้วด้วย
ค่ะ
เรียกได้ว่าเดิน3 ก้าวถึง ใช่เดี๋ยว
หนึ่งสองสามยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะสาม
นะ อันนี้เราซอยไง
โอเค
โอ้ เราซอยไงเนี่ย
มีซอยด้วย
นี่ไงเขาเขียนไว้ว่า PK
เธอเดี๋ยว
อะไร
เอ้าเธอ
ทำไมอ่ะ
เราต้อง เข้าไปเถอะเราไม่มีมารยาท
เออเราไม่มีมารยาทหรอกเราก็
อาจารย์สวัสดีเจ๊สวัสดี
เราก็จะ อ้าวพี่พีเค
อ้าวพี่พีเค
สวัสดีไว้สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะพี่
โอ้ตายขยันเช็ดป้ายเนาะเนี่ย
พี่ทำอะไรอ่ะ
เอออะไรเนี่ย PKYG
เช็ด YG ให้เขาสดใสโด่งดัง
โอ้
อ๋อ
ยรักเอ่ยเนาะ
พี่พีเค
ว่า
มีข่าวดีมาบอก
ว่า
จริงเมื่อกี้เดินเข้ามานะก็ไปดูนู่นนี่นั่นเห็นเลขที่บ้านของพี่อะ
อะไร
เออ
ตกท้ายเลข8อะ
ดีเหรอ
ทำไมอะพี่เอาบ้านหลังนี้ได้ไงทำไมถึงไปเจอเลข8ทำไมต้องเป็น
ไม่รู้ก็มันมาพร้อมกับตอนที่ซื้ออะ 99/8 ดีเหรอ
บ้านหลัง เหรอ เลิศ
อืม
99/8 9คือความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองสิ่งต่าง8ก็คือฐานทรัพย์อ่ะนั้นตัวเลขสุดท้ายพออยู่บ้านหลังนี้ไปเนี่ยฐานทรัพย์จะเริ่มเก็บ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 แล้วถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆ
เหรอ โอ้
วันนี้ขออนุญาตพี่พีเคแล้วกัน
ยินดีเลยครับผม
รายการมุมโปรดเขาขออนุญาตมาบุกบ้านพี่นะคะ
ได้เลย
ถ้าเกิดว่าเป็นจริงเนี่ยอาจารย์เป็นหนึ่งทักไว้แล้วว่ายิ่งอยู่ยิ่งรวยเพราะฉะนั้นอยากจะเปิดกลุ่มสมบัติพี่ด้วยว่ามีอะไรบ้าง
ไปหมดแล้วพร้อมกับงานแต่ง
อ่ะเดี๋ยว
แล้วเราก็อยากรู้อะไรอีกมากมายในทุกแง่มุมซอกหลืบรูซ่อนเร้น
อืม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทุกมุม ต่างๆ
จะบอกได้เท่าที่บอกกันแล้วกัน
อ่ะ
โอเคป่ะเอาไปไหนกัน
ได้
อ่ะป้าย
ไปได้ค่ะ แหม
ต้อนรับเข้าสู่บ้านพี่นะครับต้อนรับผู้ชม
โอ้
ค่ะ
ด้วย
ยขอบคุณค่ะนี่คือเข้าทางนี่มันเหมือน
อืม
ไม่จริงๆจริงๆมันเข้าทางด้านหน้าได้ที่เป็นประตูกระจกแต่ว่าตอนนี้ชั้น2เนี่ยกำลังทำห้อง
โรงรถ อืม
walk in closet ให้คุณภรรยาเขาก็เลยต้องปิดไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่ฝุ่นจะไม่ออกมา
อื ม
อ๋อก็เลยเข้าทางโรงรถแทน
แต่วันนี้ก็เลยเปิดบ้านต้อนรับคุณ2คนแค่นั้นเพราะไม่ได้อยู่บ้านมา2เดือนแล้ว
โอ้
อื
อ้าวเหรอ
ม
ก็ทำข้างบนอยู่ไงอยู่คอนโด
อ๋อบ้านหลังนี้นี่พี่อยู่มากี่ปีแล้วคะ
14 ปีแล้วจ้ะ
14 ปีแล้ว
14 ปี
ทำ บ้านมา4รอบแล้ว
สี่รอบ 14 ปีสี่รอบพี่ถี่มากเลยนะ
ใช่ เอาจริงๆ คือไม่บ้าทุกๆ3ปีที่เป็นคนขี้เบื่อคือจะบอกว่าบ้านเนี่ย
อืม
ที่ซื้อเนี่ยคือบ้านตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วตอนที่ทุกคนยืนจากเสา
ค่ะ
ค่ะ
นี้นะเนี่ยตรงเนี้ยถึงที่ทีมงานอยู่เนี่ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือบ้านเดิม นี่คือต่อครั้งที่1
อ๋อ ค่ะ
ต่อครั้งที่หนึ่งลงไปข้างล่างข้าง
ต่อครั้งที่ 2ต่อครั้งที่3แล้วก็มาต่อครั้งที่4
และนี่กำลังทำครั้งที่5 walk in closet
เออใช่ครั้งที่5 เออว่ะเพิ่งนึกได้
โอ้โห
แล้วเละไหมพี่
เละไหมคือ
ต่อแต่ละครั้งเรารู้สึกไหมว่าไม่น่าต่อเลยในรอบแรกน่าจะเป็นรอบสาม
ไม่เคย
แสดง perfect ทุกๆครั้งที่เรามีการต่อเติม
คือคนที่มาบ้านเนี่ยอย่างจิ๊บมาอย่างจานมาแล้วมองว่าบ้านสวยน่าอยู่อย่างนี้นะพี่จะไม่เห็นความสวยพี่จะเห็นว่ารอยแตกรอยรั่วอยู่ตรงไหนแล้วเราควรจะทำยังไงต่อ
ขออนุญาตอันนี้คืออะไรมันคือเครื่องยนต์แล้วเอามาตั้งไว้อยู่ใน
อันนี้คือเครื่องของ Lamborghini Aventador V12 เครื่อง 12 สูบอันนี้เป็นไฟเบอร์กลาสเป็นจำลองคือพี่เป็นประธานของคลับ8คลับ8คือเป็นคลับซูเปอร์คาร์แล้วรองประธานชื่อน้องปิงเนี่ยซึ่งเขาอยู่เพชรบุรีเขาเป็นคนที่รัก
ค่ะ
Lamborghini มากเขาอยากให้พี่วันหนึ่งมีเขามีไง
อืม
แล้วเขาไม่สามารถซื้อรถให้พี่ได้เขาก็เลยซื้อไฟเบอร์กลาสต่อเนี่ยเอามาให้
ค่ะ
ตอนแรกมันเป็นโต๊ะวางกาแฟข้างบนเนี่ย
ค่ะ
อ๋อนี่คือกระจก
มันต้องวางกระจกเพราะว่าลูกสูบไม่ควรออกมาอยู่อย่างนี้แต่วางกระจก
กระจก ค่ะ
อ๋อ
แต่พี่รู้สึกว่าพอมันกระจกแล้วมันดูไม่สวยดูธรรมดาจริงๆลูกสูบไม่ควรมีแต่ว่ามันตัดออกไม่ได้เพราะเขาเชื่อมมา
ค่ะ
ก็เลยปล่อยไปอย่างนี้ก็เด่นดี
อืม คือเป็นเครื่องให้ดูเป็น inspire ทุกวันว่าต้องมีนะสักวันต้องมีนะอ๋อ
ใช่ บอกพี่พีเคอยากให้มีนะอยากให้มีอยากให้มี
เท่านั้นไม่พอได้ข่าวมาว่าเขามีแหล่งรวมรถของเขาว่าเขามีรถคันไหนบ้างดูได้จากตรงนี้ที่เดียวเลย
ชั้นนี้แถวนี้อันนี้คือ จะให้ลูกให้หลานทั้งหมดแล้วไม่ได้ใช้แต่ว่าเนี้ยทั้งหมดเนี้ยทุกคันเนี่ยก็คือตั้งแต่ในชีวิตเนี่ยมีทั้งหมดเท่านี้
ค่ะ
อ๋อก็คือตั้งแต่แรกเลยว่าพี่ก็เก็บโมเดล
อ๋อ
ก็เนี่ยนิสสัน300
ของ
ZX
ค่ะ
ที่ถูกผู้หญิงทิ้งไปกับรถคันนี้และนี่คือจุดเริ่มต้นเลยว่าวันหนึ่งเราต้องรวยแล้ววันต้องมีรถแบบนี้ให้ได้
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้ว2 ปีต่อมาเราก็มีคันนี้สีดำ
ค่ะ
ค่ะ
คันแรก
แล้ว ก็มาเป็น RX7
อืม
ค่ะ
เสร็จปั๊บก็มาเป็นพอเริ่มทำงานเริ่มเป็นพิธีกรแล้วเริ่ม
ค่ะ
อืม
ได้ตังค์ก็มาเป็น SLK
ค่ะ
171 ก็คือ
อืม
ค่ะ
เบนซ์นี่แหละแล้วก็มาเป็นโลตัสที่หลายคนคนเล่นรถน่าจะรู้
อืม ใช่
ค่ะ
สีส้ม
เห็นพี่ขับอยู่อืม
แล้วก็มาเป็นเฟอร์360
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนมาเป็น Audi R8 V10 เปิดประทุน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเป็น Ferrari เปิดประทุน Spider เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
เป็น McLaren สีดำแล้วก็มาล่าสุดก็คือ
อืม
GTC Edition 50 ที่มี 500 คันในโลก
อืม
คือเราวางไว้ให้รู้เลยว่าชีวิตเรามาไงมันเป็น step ขั้นตอนของชีวิตมาเรื่อยๆไงที่มันอยู่ในใจจนถึงทุกวันนี้มากที่สุดคือคันนี้
อืม ใช่ อืม กำลังจะถามเลยว่าไอ้คันนี้ล่ะพี่ไม่เห็นพูดถึงเลยคันที่เป็นรูปนี่คืออะไรคะ
ค่ะ
คันนี้คือ RX7
อืม
คือเป็นรถในฝันพี่ตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นเลย
ค่ะ
และคือคันนี้ใช้อยู่ที่อเมริกา
อืม
และ
ค่ะ
อืม
ต้องขายคันนี้เพื่อเอาเงินเนี่ยมาจ่ายค่า credit card ค่าที่ไปกู้เรื่องเรียน
อืม
อืม
แล้วก็เอาเงินกลับมาเมืองไทยจะมาเป็นนักร้อง เราก็เลยเก็บป้ายนี้ไว้นี่ป้าย for sale ที่สมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตไงก็เลยต้องเอาป้ายนี้ไปแปะตามที่
อืม
ค่ะ
ต่างๆ
เป้าหมายต่อไปพี่คันไหนคะ
นี่ก็เป้าหมายต่อไป
เรือใบเรือใบอ๋อ
เรือแล้วเป้า
อาจารย์
ซื้อเรือ
หมายต่อไป
ไม่ขับรถแล้วอย่างนี้
ถามก่อน วางหันหัวนี้ถูกไหม
ผิดค่ะ
อ้าว
อ้าว
ไม่ถูกค่ะ
แล้วต้องไปไง
เรือเป็นการขนทรัพย์จะต้องวางทะแยงจากมุมใดมุมหนึ่งพอเรือเจอวิ่งชนทางตันแบบนี้เห็นไหมชนไปไหนไม่ได้ละเท่ากับเงินเนี่ยจะฟิกถูกเท่าเนี่ยมันจะเดินทางไม่ได้นั้นต้องเอาเรือออกมาวางไว้ข้างนอก
อืม
เอาไว้นอกอีก
ถูกต้องค่ะก็ต้องวางมุมใดมุมเดี๋ยวรอบ้านเสร็จเดี๋ยวมาดูให้
โหอันนี้ข้างนอกสวยงามมากชิลมากพี่
ตรงนี้เป็นที่ปาร์ตี้ก็คือเวลาเพื่อนมาส่วนใหญ่คือเพราะถ้าเกิดทานข้างนอกเสร็จแล้วใช่ไหมตอนเย็นๆเนี่ยตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
work มากเพราะว่ามันอยู่ต่อหน้าสระและข้างๆนี่ก็คือทะเลสาบ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันได้บ้านนี่มันจะได้หลายวิวหลายความรู้สึกมาก
อืม
พี่ได้ใช้มั้งไหมอ่ะ
พื้นที่ใช้สอย
แล้วพี่ได้ใช้เปล่า
เน้นคำว่าสอย
<laughs> ไว้ใช้สอยนะคะ
เออ
บ้านหลังนี้ฮวงจุ้ยดีอย่างที่บอกค่ะหน้าน้ำหลังภูเขาเห็นไหมฝากเคล็ดลับสั้นๆนิดนึงค่ะใครหลายคนนะคะจะสร้างสระว่ายน้ำหรืออะไรก็ตามหันหน้าเข้าตัวบ้านขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำน้ำควรจะต้องอยู่ฝั่งซ้ายถือว่าจะดีค่ะนี่ลองดูนะคะ
อืม
เอาละค่ะช่วงหน้าต้องบอกเลยมีมุมเฮงของอาจารย์ค่ะในบ้านพี่บีเคใครอยากรู้รอชมค่ะ
อืม
เฮงซวย
เฮงดิ
ครับผม
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการมุมโปรดค่ะซึ่งเมื่อกี้เราทัวร์บ้านพี่พีเคไปแล้ว
บางส่วน
ได้สำรวจบ้านพี่แล้ว
เชื่อว่าหลายคนคงทักเขาเยอะ
ว่า
หรือหลายคนอาจจะแบบอุ๊ยทายทำไมเธออยู่ตรงนี้มันคือทางสามแพร่ง
อ่า
เชื่อว่าหลายคนต้องทักแบบนี้
มีไหมพี่พีเค
หรือหลายคนแบบมาชี้เมาส์มอยถูกไหมบางคนเมาส์มอยอุ๊ยตายนู่นเนี่ย
มี
ในฐานะเจ้าของบ้านเขาคงจะมีความรู้สึกว่ามันคงแย่แต่ความเป็นจริงค่ะต้องบอกแบบนี้มุมเฮงของอาจารย์สำหรับบ้านหลังนี้เลยคือตรงจุดนี้แหละบ้านอยู่ในจุดทางสามแพร่งที่รับทรัพย์
อืม
อืม
มันมีทางสามแพร่งรับทรัพย์ด้วยเหรอ
แน่นอนนะคะแน่นอนเลยทางสามแพร่งต้องบอกนี้หลายคนโดยส่วนใหญ่เข้าใจในมุมที่ ไม่ได้ศึกษาหรือเข้าใจในมุมเดียวอะแต่ความเป็นจริงเนี่ยทุกอย่างต้องมีข้อดีเสมอในโลกใบนี้
อ่า
อืม
ถูกไหมครับพี่พีเค
อืม
ถูก
อืม
ถึงอาจารย์จะไม่สวยแต่ฉันอร่อยอ่ะนี่คือข้อดีเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยต้องบอกมันต้องมีมุมที่
อืม
อีกมุมที่มันแบบสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกทางสามแพร่งเนี่ยสังเกตดูคือเป็นทางสามแพร่งที่เทลงมาทั้งหมด
อืม อ่าฮะ
อืม
แสดงว่าเวลาเงินไหลลงมาเนี่ยลงมาเจอบ้านหลังนี้รับทรัพย์เต็มๆถูกต้องค่ะ
อ๋อบ้านนี้เหมือนเป็นแอ่ง ไว้รับเงินอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ 99.99% มาจากความสามารถพี่เขาก่อนพี่เขาเป็น
อืม
อ่า
คนเก่ง
ค่ะ
ลองลงมาคือฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้เป็นทางสามแพร่งรับทรัพย์นั้นท่านผู้ชมขาใครกำลังจะซื้อบ้านบางทีมีความรู้สึกว่าเราชอบหลังนี้ทำยังไงแต่ติดทางสามแพร่ง
อืม
อืม
อ่า
ไม่ต้องกังวลค่ะทางสามแพร่งจริงไม่ได้เลวร้าย
อืม
แต่ตรงนี้เป็นทางสามแพร่งที่ดีเพราะเป็นทางสามแพร่งรับทรัพย์ดูง่ายๆวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่รับทรัพย์จริงเขาจะไม่ดังมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
อ
ถูกไหมฮะอย่างที่อาจารย์บอกฮวงจุ้ยเป็นเรื่องรองความชอบเป็นเรื่องหลัก
ืม
จริง
แล้วปรับให้เข้าหากันให้ได้
ถามเรื่องความรักเลยดีกว่าเออพอพูดถึงโยเกิร์ตแล้วป้ายหน้าบ้านก็คือ
ว่า PKYG พอเราใกล้จะแต่งแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนบ้านนี้ให้มีความรู้สึกเป็นบ้านมากยิ่งขึ้นให้เขามีส่วนแบ่งในนี้ด้วยเขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาบ้านของเขาด้วย
อืม อืม
เราก็เลยทำป้าย PKYG คือทั้งบ้านเนี่ยทั้งหลังเนี่ยครึ่งหนึ่งของเราครึ่งหนึ่งของเขา
อ
อื
ื
เข้าใจยัง
ม
ม
แล้วตอนนี้ก็เลยที่ไม่ได้สามารถถ่ายทั่วบ้านที่บอกตอนแรกว่า เห็นบางส่วนเนี่ยเพราะว่าห้อง walk in closet ของเขากำลังจะเสร็จแล้ว ก็เลยต้องเลยบล็อกไว้ส่วนหนึ่งให้ช่างเขาทำ
อ๋อ คู่พี่เป็นคู่ที่หวือหวามาก เพราะเวลาที่เขาทำเซอร์ไพรส์มอบของกันให้แต่ละทีขึ้นข่าวหนังสือพิมพ์กันตลอดเลยจ้า
อืม
ไอ้ข่าวหนังสือพิมพ์แบบพี่ไม่ได้ไปให้เขาขึ้นเลยคือเขาก็ไปเก็บข่าวมาในแต่ละวันสมมติวันนั้นข่าวมันน้อยเขาอาจจะเลือกยกเรื่องของเรา
อืมแต่ราคาเราที่เราให้กันเนี่ยมันก็หนักตลอดเลยน
เอา
ใช่
แล้วต้องถามว่าพี่ไม่มีลูก
ะ
แม่เขาก็มีบ้านมีเงินเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
พี่ชายก็ทำงานมีเงินเยอะอยู่แล้วพี่โชคดีที่ทุกคนในครอบครัวแข็งแรงโอเคคุณพ่อเพิ่งเสียไปแต่ว่าทุกคนแข็งแรงทุกคนหาเงินได้
อืม
คนเดียวที่พี่ต้องดูแลคือโย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นและงานที่เราทำเดือนหนึ่งมันมีเงินมาขนาดไหน
อืม อืม
บ้านเราก็ถ่ายหมดแล้วคอนโดก็ผ่อนหมดแล้ว
อืม
แล้วจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
อืม
ถามจริงตายไปพวกนี้เงินเอาไปไม่ได้สักบาทหนึ่งพ่อพี่อ่ะ เอาไปได้สักบาทหนึ่งเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าถ้าถึงช่วง occasion ที่มันสำคัญอย่างวันเกิดวันวาเลนไทน์อยู่เดือนเดียวกัน
อืม
งานแต่งงานครบรอบแต่งงานอยู่เดือนเดียวกัน
โอ้โหเดือนเดียวกันหมดเลย
ก็ ให้กันไปเลยคือเขาอยากได้เลยคือเราสัญญาเขาเลยว่าตั้งแต่ก่อนแต่งงานว่าวันนึงจะซื้อปอร์เช่ให้เขาขับ
อืม
ค่ะ
วันหนึ่งจะซื้อกระเป๋า Hermes ที่ผู้หญิงชอบแพงๆเนี่ยเหมือนกับเพื่อนๆเขาเนี่ยวันนึงจะซื้อให้แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เคยผิดสัญญากับใครในชีวิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นการบอกว่าฉันรวยไม่ได้รวยเลยบอกว่าณตอนนี้
อืม
พี่มีเงินน้อยกว่ายูสองคนน้อยกว่ามากๆแต่มีความสุขมากเพราะเรารู้ว่าพรุ่งนี้ยังไงก็มีงานยังไงก็มีเงินเข้ามา
แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาเปิดการดูแลชีวิตของตัวเขา
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องสุขภาพเรื่องที่แบบเฮ้ยอยู่วงการมา
อืม
21 ปีนะไม่เปลี่ยนเลยยิ่ง่โตยิ่งหล่อขึ้นยิ่งดูดีขึ้นด้วยต้องมาคุยแหละว่าเป็นยังไงรวมถึงช่วงหน้านะคะเรามาเปิดมุมโปรดพี่พีเคด้วยดีกว่าค่ะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมุมไหนคือมุมโปรดแล้วฮวงจุ้ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
ใช
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับเบรกสุดท้ายเลยของรายการมุมโปรดนะคะซึ่งตอนนี้เราทัวร์ทั่วบ้านพี่พีเคแล้ว
เกือบทั่วบ้านแล้วกัน
เกือบทั่วบ้านแล้วแล้วมาจบที่มุมนี้มุมที่พี่บอกพี่สบายสุดเหรอ
เออ เออมีคนชอบถามว่ามุมไหนมุมโปรด
อ่า
บอกได้เลยบ้านหลังนี้คือทุกมุมจากข้างนอกจากตรงนี้จากตรงนี้จะนั่งนี้จะห้องครัวจะห้องบนจะคูซี่ทุกพื้นที่ใช้ได้หมด
อืม
อ่า
มีความสุขที่สุดได้หมด
ท่านผู้ชมขาเอาง่ายๆคือได้ทุกมุม
ได้อะไรคะ
ชอบทุกมุม
อ๋อชอบทุกมุม
จาน
อาจารย์ให้ความรู้คนหน่อยสิว่าฮวงจุ้ยอ่ะที่อาจารย์บอกว่าบ้านพี่พีเคเนี่ยดีไปหมดดีทุกอย่างอย่างมุมนี้เป็นยังไง
จริงๆต้องบอกนี่คือเป็นมุมที่พี่พีเคพามานั่งที่นี่เนาะสังเกตดีๆค่ะบ้านโดยส่วนใหญ่ที่ยก
อืม
step สูงกว่าถนนเนี่ย
อืม
นะคะแล้วเราจะเดินลงมาตรงนี้จะเป็นเหมือนแอ่ง
อืม
แสดงตรงนี้เป็นจุดที่ต้องบอกเป็นขุมทรัพย์อะถ้านั่งเจรจาตรงนี้
อ้าว
ให้สังเกตดูค่ะพี่พีเคเวลาคุยโทรศัพท์รอบบ้านเนี่ยถ้าเกิดมาจบเรื่องเงินอะห้องนี้จบง่ายกว่า
โอ้โห
เฮ้ยจริงปะจริงปะพี่
เวลาคุยเรื่อง
จริง
เฮ้ยจริงเหรอ
งานต่างๆ
เออจริงว่ะ
เฮ้ย
ไม่แต่ไม่รู้ไงแต่มันเป็นแค่ความรู้สึกว่ามานั่งคุยตรงนี้มันสบายสุดถ้าเวลาคุยงาน
ข้อที่1สบายสุดข้อที่2คือลักษณะของเขาเป็นแอ่งเนื่องจากว่าแต่ถ้าเกิดบ้านหลังนี้เนี่ย ต่ำกว่าพื้นถนนหรือพอดีเทียบกับถนนเนี่ยพอทำเป็นหลุมแบบเนี้ยหรือว่าเป็นที่เขาเรียกอะไรนะเป็นแอ่งลงมาอันนี้ไม่แนะนำ
เป็นแอ่งลงมาอย่างเงี้ย ค่ะ ไม่แนะนำ
อ๋อเหรอ
ถูกต้องค่ะแต่อันนี้คือสูงกว่าถนน
อ่ะก็คือ สูงกว่าถนนแล้วทำเป็นแอ่งได้
และเป็นแอ่งลงมา
ถือว่ารับทรัพย์ในบ้านอืม
ถูกต้องค่ะสังเกตดูแอ่งตรงเนี้ยกับถนนมันเหมือนกับมันขุดมาเพื่อให้ balance กัน ดังนั้นจุดนี้เป็นจุดขุมทรัพย์เจรจางานก็ได้งานเจรจาเงินก็ได้เงินดังนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ดีมาก
อ่า อืม โอ
โอ้โห
ค่ะ
้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
โอ้พูดถึงขุมทรัพย์พูดถึงเรื่องเงิน
ว่า
พี่คือบอกเลยว่าชีวิตพี่จิ๊บเห็นพี่มานาน
ใช่
พี่สำเร็จแบบเยอะแยะมากมายแต่อีกอย่างหนึ่งที่พี่ประสบความสำเร็จมาก
คือ
ถือว่ามองเป็นไอดอลเลยการดูแลตัวเอง
คือ นั่นน่ะเนาะ ฟังไว้อาจารย์ทุกคนจะมีปัญหาเรื่องผิว ทุกคนจะมี
ใช่ พี่อายุเท่าไหร่แล้วเอาจริงๆ มีช่วงหนึ่งช่วงแรกๆที่พี่เข้าวงการอ่ะที่พี่จะดูแบบโทรมหน่อย
ค่ะ
แต่ตอนหลังมาเราไม่เคยเห็นพี่พีเคโทรมเลย พี่แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองดูดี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 และรักษาระดับอย่างนี้เลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ พี่รู้สึกเสมอว่าไอตอน30อ่ะ
อ๋อ
เราก็คิดเสมอว่า ผู้ชายอายุ40กว่ากับเงินที่เขาหามาได้อะ
อืม
แล้วเขาได้ใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะโคตรอิจฉาเลยบอกได้เลยว่า หน้าหมั่นไส้จริงๆนะคือผมออกกำลังกายประมาณ6วันต่อสัปดาห์
ค่ะ
โอ้
อืม
<laughs> จริงๆอันนี้เรื่องจริงคืออาหารตัวนี้เลือกกินที่ดีไอ้พวกของทอด
หยุด
อ่า
ไอ้พวก
แล้วงดแล้ว
หวานๆเนี่ยเขาให้
ใช
งด่แล้ว
เลือก เพราะฉะนั้นนะคุณไม่ควรที่จะเลิกดูแลตัวเองเหมือนกับผมนะอ่ะบอกเลยปีนี้47แล้ว
ค่ะ
47แล้วเหรอพี่
47 แล้วแต่จะบอกว่าไม่ว่าคุณจะอายุ30
โอ้
40 50ทุกคนมีปัญหาผิวเหมือนกันหมดนั่นก็คือปัญหาผิวหยาบ
อ่าฮะ อืม
กร้านริ้วรอยตีนกาใต้ตาร่องแก้มรูขุมขนกว้างเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันมาตามอายุของมันต้องขอบคุณนุกสุธิดามาก
ค่ะ
อ้าว
มาที่รายการพี่ก็ถามว่านุก40กว่าแล้วแกใช้อะไรวะทำไมหน้ากันดีผิวก็ดีขนาดเนี้ยเขาบอกดิอย่าไปดู
อ่าฮะ เออ อะไรคะ
พี่
อะไรอะพี่
M-Field เขาบอกว่านวัตกรรมจากเกาหลี
ค่ะ
อืม
เขาบอกว่านวัตกรรมเนี้ยคือนวัตกรรมหลักล้านที่คุณจ่ายเป็นแค่หลักร้อยเปิดฝามาจิ้มไปทางด้านล่างแล้วบีบมาใช้
อือฮึ
อ๋อ
แค่นี้
ใช้แค่นี้ต่อครั้ง
อ่ะ ให้ทางบ้านดูใช้แค่นี้ต่อครั้ง
อ๋อ
แล้วหลังจากใช้ผมใช้ประมาณครึ่งหลอดเนี่ยรู้สึกเลยนะครับว่าเฮ้ยผิวจะมันดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นมันแลดูอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นอยากได้ดิ
อืม เอ้ยอยากลองเลยน้องขอได้ไหม
อ่ะได้แทบจะมองไม่เห็นคือจะบอก
คืออย่างนี้
ในมือของจิ๊บเนี่ยนี่คือ M-Field Serum จากเกาหลีที่เขาเรียกว่านวัตกรรม Micro Needle ลิขสิทธิ์มูลค่าหลักล้านที่บอกได้เลยว่าคุณน่ะจ่ายเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นบอกเลยนะครับว่าใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยถ้าเราเริ่มดูแลตัวเองเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการกินอาหารที่ดีและให้ตัวช่วยคือเจ้า
อืม อ๋อ
M-Field ตัวนี้แหละ จดเบอร์ไว้ก่อน 023058666 จดอีกทีนะ
ค่ะ
023058666 หรือว่า Line @mfeeltv MFEEL TV
อืม
วันนี้จะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลย
ค่ะ
เราจะลดให้
ฮะ
42% 42% นะสำหรับ
โห
29 สายแรกเท่านั้นที่โทรเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
แค่ 29 นะครับ เพราะว่าบอกได้เลยว่ามากกว่านี้บริษัทอาจจะมีเจ๊งได้
เออ
คือจะบอกว่าถ้าคุณไปซื้อข้างนอกเนี่ย M-Field 1 หลอดแบบนี้ราคาอยู่ที่ 1,290 บาท แต่คุณไม่สามารถซื้อแบบ1หลอดได้นะ
ค่ะ
เวลาซื้อ มันมาเป็นกล่องแบบนี้ แล้ว 1 กล่องเนี่ย
ค่ะ
อืม
จะมี 4 หลอด 4 ขวดด้วยกัน ราคา 5,160 บาท
โห
สำหรับ 29 สายแรก
ค่ะ
ผมจัดให้พิเศษเลยนะ เหลือเป็นแค่ 2,990 บาท
โอ้โห
แต่
แต่อะไรคะ
ให้มากกว่านั้น
อะไรคะ
เราจัดให้อีกกล่องหนึ่งเป็น 8 หลอดนี่
แปดหลอด
8 หลอดนี่
อ่ะเดี๋ยวน้องช่วยถือ
นี่ได้ 8 หลอด
อ่า
แล้วแถมฟรีอีก 4 ขวดก็เท่ากับว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 ซื้อ 1 แถม 1 8 ขวดเนี่ยก็ตกหลอดละ 373 บาทแค่นั้นเอง
ค่ะ
ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางก็ได้ รูดบัตรก็ได้ โอนเงินก็ได้ ถ้าใช้ประมาณครึ่งหลอดหรือ1หลอดเนี่ยแล้วคุณไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะ ส่งกลับมาบริษัทเราคืนเงินให้
เฮ้ย
เจ๋งไหมล่ะ บอกแล้วนะครับว่าสำหรับ 29 สายแรก ลดให้ 42% ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 อ่ะ โทรได้เลย
โอ้รีบโทรเข้ามานะคะ29สายเท่านั้น
เท่านั้นเอาอย่างนี้
อ่ะ
จะหลายคนจะบอกว่าอ้าวก็พี่พีเคอยู่ในวงการมีช่างแต่งหน้ามีพี่จิดูแลหน้าถึงเอาดีอย่างนี้
อ่า
เอาอย่างนี้ดูคนนี้
ค่ะ
พี่จิ้งหรีดขาวทุกคนรู้จักอยู่แล้วอาจจะเป็นน้องผมนะ
ค่ะ
อายุน้อยกว่าผมอีกนะ 46
ค่ะ
เฮ้ย
ปี
โอ้โห
46 ปีนะ พี่จิ้งหรีดขาวเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาผิวแห้งริ้วรอยมานะรูขุมขนก็กว้างด้วย แต่ตอนนี้หลังจากที่เปิดใจให้กับ M Field เนี่ยบอกได้เลยว่าผิวดีมากยิ่งขึ้น พี่ปอปุญญวีคนนี้พี่ได้เพราะอายุ 50 แล้วใช้ M Field ผิวดีมากยิ่งขึ้น
โอ้โหหลายคนใช้มากๆเลยนะพี่พีเคแล้วดูได้ผลดีแตกต่างกันเยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะทีมงานบอกว่า
ย้ำ อะไรนะคะ
29หมดแล้วเหรอทีมงานบอก29หมดแล้วเอางี้
อ้าว
อย่างนี้5นาทีสุดท้ายโทรมาเลยที่ 023058666 หรือว่า Line @mfieldtv โทรก่อนได้ก่อน1กล่องมี4ขวดปกติกล่องนี้อย่างที่บอกนะ 5,000 กว่าบาทวันนี้ผมจัดให้1กล่องแถมอีก1กล่อง8ขวดตกขวดละ373 บาทรีบโทรก่อน 023058666 หรือว่า Line @mfieldtv บอกได้เลยนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยตอนเนี้ยขอบคุณมากที่เพื่อนๆหลายคน message เข้ามาทั้งในวงการนอกวงการว่าเฮ้ยแกมาขายของให้เขาหรือเปล่าบอกเลยว่าใช้เองดีเองแล้วตอนนี้คนที่ผมสนิทใช้กันเยอะมาก
ค่ะ อืม
แล้ววันนี้ผมก็ได้ลูกค้าไปอีก2คน
ว้าว
อ่า
ใช่กำลังจะบอกเลยว่าเดี๋ยวน้องจะขอหนึ่งสายนะคะทีมงานค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดให้
เก็บไว้
จริงๆง่ายๆนะจิ๊บเธอสังเกตดูถ้าเกิดไม่บอกใครก็ตามเรานั่งกันสองคนแบบเนี้ยเธอคิดดูว่ามองใครเป็นรุ่นพี่
ค่ะ อ้าวก็ต้องนี่สิ
ฉันไม่น่าถามคำถามฆ่าตัวเองเลยอะ
อาจารย์เป็นหนึ่งสิ อ้าวทำไมอ่ะเอาไม่ใช่เหรออาจารย์ดู50กว่าแล้วนะ
เธอ ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่
อ้าว
ตบปาก
เอาไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ฉันกำลังจะบอกว่าคือพอนั่งเปรียบทุกคนจะต้องทายว่าฉันอายุมากกว่า
อ๋อ
ไม่เพราะว่าอาจารย์สูงกว่าอาจารย์ดูมีออร่าก็เลยทุกคนก็เลยดูว่าต้องมีอายุมากกว่าแต่จริง
ใช่ อืม ตอบเป็นพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศอีกแล้วอืม
แต่ไม่ใช่เอาจริงคนที่แก่สุดคือคนนี้
อ่า
รักใครชอบใครนะคือให้ตัวเองแล้วเนี่ยคือถ้ามี2กล่องเนี้ยตัวเองไว้ใช้กล่องอีกอันเอาให้แฟนหรือให้คนที่คุณแอบปลื้มก็ได้
ค่ะ
อืม
บอกได้เลยว่าน่าจะมีหลายคนแล้วล่ะที่คุณรู้จักที่เขาใช้ M-Field อยู่ไม่อยากให้เขาเรียกว่าตกรถ
ใช่ของ
โทรก่อนได้ก่อนแล้วกันนะครับ 023058666 หรือว่า
ค่ะ
Line @mfieldtv ครับผมทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นได้กล่องภายใน
ค่ะ
โอ้
หลอด M-Field หรือว่าพวกผลิตภัณฑ์ข้างในของมันเนี่ยนะทั้งหมด
อ่า
Import จากเกาหลี
โอ้โห
เพราะฉะนั้นในราคาเท่านี้นวัตกรรมหลักล้านและคุณจ่ายเป็นแค่หลักร้อยผมว่าคุ้มมากสำหรับเพื่อนๆแฟนรายการของเราทั่วประเทศครับ
อืม ค่ะ
อืม
อาจารย์เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนค่ะที่ชมรายการอยู่อยากจะเก่งแบบพี่ PK หรืออยากเป็นพิธีกรเก่งอยากทำอะไรเก่งพี่ PK ยังไงบ้างคะ
จะบอกว่าไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ตามนะครับ ถ้าเขาจ้างคุณ100น่ะให้เขา150ยังไงมันต้องมีงานที่2ที่3เข้ามา
อืม
ถ้าตราบใดที่คุณให้เขาเกิน 50% กว่าที่เขาคาดหวังอยู่แล้วอะยังไงซะคุณก็ซื้อใจเขาแล้วคุณจะได้งานในอนาคตกลับมาแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะมีแบบผมบ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
มันก็มีได้คือบอกได้เลยว่าเริ่มจากศูนย์แล้วมีทุกวันนี้ได้ด้วยความถึกความอดทนแล้วก็ความขยันเพราะฉะนั้นฝากไว้ตรงนั้น
อืม โอ้โหเป็นข้อคิดดีๆจ้างร้อยให้ล้านเออ
เธอแต่พูดนี่เหมือนนี่
ก็เกินไปเฟกจ้าง100ให้150ก็พอ
พี่ นี่พูดนี่เหมือนหลอกด่าเราเลย
เอาทำไมอ่ะ
จ้าง100ให้150เขาจ้าง100ฉันยัง70อยู่เลย
แหมเราก็ไม่ควรพูดอันเนี้ย
เหรอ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 
เอาวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะพี่พีเคนะคะที่มาเปิด
ขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะ
บ้านเปิด
ขอบคุณจาน
สวัสดีค่ะ
มุมโปรดนะคะให้พวกเราได้ซอกแซกนะคะได้ทำความรู้จักพี่พีเคมากขึ้นค่ะแล้วก็ฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะคะว่าอาทิตย์หน้านะคะมุมโปรดค่ะจะพาไปเปิดมุมโปรดของคนดังคนไหนนะคะซอกแซกขนาดไหนนะคะและแต่ละมุมลับทรัพย์เฮงเฮงปังปังรวยรวยปุริเย่ขนาดไหนนะคะติดตามด้วยแล้วกันนะคะกับรายการมุมโปรดวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ